สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้ก็จะเป็นนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการติดต่อระหว่างโลกตะวันตกกับตะวันออกนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการติดต่อระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะ ปัจจัยแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือในเรื่องของการค้านะ การค้าเนี่ยเป็นปัจจัยแรกในการติดต่อระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนั่นเองนะ การค้าเนี่ยก็คือในเรื่องของการขยายตัวทางการค้านะไปยังเมืองใหญ่ๆนั่นเอง แล้วก็ความสามารถในการผลิตสินค้า ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในเรื่องของการต่อเรือ การประดิษฐ์นะ แล้วก็ความต้องการในเรื่องของการบริโภค อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ส่งเสริมที่ทำให้เกิดในเรื่องของการค้านั่นเองนะ ส่วนสินค้าสำคัญที่มันมีการติดต่อค้าขายกันนะ ระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเนี่ย มันมีสินค้าอะไรบ้างนะ ก็จะมีสินค้าก็เช่นข้าวสาลีนะ ก็คือมาจากอียิปต์นั่นเองนะ ที่มีคุณภาพ ส่วนน้ำมันมะกอกกับเหล้าองุ่นเนี่ยนะ ก็จะมาจากกรีกกับโรมันนะ ส่วนเครื่องเทศก็จะมาจากอินเดีย ผ้าขนสัตว์ก็จะมาจากฟินิเชียนนะ แล้วก็เครื่องแก้วก็จะมาจากอียิปต์ เครื่องปั้นดินเผาเนี่ยก็จะมาจากจีน มาจากอินเดีย มาจากกรีก ส่วนทองคำเนี่ยนะก็จะมาจากอียิปต์ ผ้าไหมและหยกเนี่ยก็จะมาจากจีนนะ ซึ่งสินค้านะที่มีชื่อเสียงของแต่ละนะแต่ละเชื้อชาติแต่ละอารยธรรมเนี่ยก็เป็นที่ต้องการของอารยธรรมด้วยกันเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางฝั่งตะวันตกและตะวันออก มันก็เลยมีการติดต่อการค้าขึ้นมานั่นเองเนาะอ่ะ ปัจจัยที่สองนะก็คือในเรื่องของการขยายดินแดน สาเหตุของการขยายดินแดนก็คือความต้องการที่จะมีอำนาจในเรื่องของการปกครอง แล้วก็แสวงหาความมั่นคงนั่นเองนะ แล้วก็นะมันก็เลยเกิดการขยายดินแดนนะของพวกตะวันออกและตะวันตกนั่นเองนะเพื่อความมั่นคงนะ อันที่สามนะปัจจัยที่สามก็คือการเผยแพร่ศาสนานะก็จะมีศาสนาคริสต์นะก็จะเกิดในศาสนาคริสต์เนี่ยจะเกิดในในปาเลสไตน์นะแล้วก็แพร่ขยายไปในจักรวรรดิโรมันจนกลายเป็นศาสนาประจำชาติ และศาสนาคริสต์เนี่ยก็เน้นในเรื่องของความรักเนาะถ้าใครจะถ้าใครพอจำได้เนาะเน้นในเรื่องของความรักให้รักตัวเองเหมือนกับรักเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นะต่อไปคือศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเนี่ยจะกำเนิดในตะวันออกกลางแล้วก็แพร่อิทธิพลอย่างรวดเร็วนะเพราะทำสงครามแล้วก็ขยายอำนาจนั่นเองนะอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้เกิดการติดต่อระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะเราปัจจัยเราพูดถึงปัจจัยไปแล้วก็จะมีในเรื่องของการค้าการขยายดินแดนแล้วก็การเผยแพร่ทางศาสนานั่นเองนะ ต่อมาที่เราจะพูดถึงก็คือเส้นทางการติดต่อระหว่างตะวันออกกับตะวันตกนั่นเองนะเส้นทางเราไปทางไหนบ้างนะก็คือสองเส้นทางที่สำคัญก็คือทางบกกับทางทะเลนะซึ่งอารยธรรมโบราณต่างๆเนี่ยก็จะมีการเส้น สร้างเส้นทางทางบกกันอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นฟินิเชียนนะที่ทำถนนเพื่อไปติดต่อให้กับไปติดต่อค้าขายกับอียิปต์นะโรมันมีการสร้างถนนเพื่อติดต่อค้าขายแล้วก็เดินทางไปดูแลอาณานิคมของตัวเองที่ตัวเองครอบครองนะส่วนจีนในสมัยของราชวงศ์ฮั่นเนี่ยนะก็มีนโยบายส่งเสริมในเรื่องของการค้านะกับอารยธรรมตะวันตกนะก็คือมาค้าขายที่ตะวันตกนะก็มาค้าขายที่โรมันใช่ไหมก็เลยสร้างนะเส้นทางการค้าขายนะเราเรียกว่าเส้นทางสายไหมนั่นเองนะก็คือขนส่งผ้าแพรไหมนะซึ่งเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งนะที่สำคัญสินค้าที่สำคัญที่โรมันต้องการเลยผ้าแพรไหมจากจีนนั่นเองนะอันนี้คือทางบก ทางทะเลนะตอนแรกเส้นทางทางทะเลอ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบเขาเรียกว่าเดินทางบริเวณใกล้ๆก็คือแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะใกล้ๆกันเช่นฟินิเชียนไปอียิปต์อียิปต์ไปกรีกกรีกไปโรมันอะไรอย่างเงี้ยนะต่อมาเนี่ยนะจีนก็พัฒนาเทคโนโลยีประดิษฐ์เข็มทิศมันก็เลยทำให้การเดินทางนะออกสู่ทะเลเนี่ยไปได้ไกลขึ้นนั่นเองนะอันนี้คือเส้นทางการติดต่อสมัยก่อนเนาะก็จะมีแค่สำคัญสองเส้นทางก็คือทางบกกับทางทะเลนะต่อมาเรื่องสุดท้ายละผลของการติดต่อนะระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนะอ่ะผลอันแรกก็คือในเรื่องของการเมืองนะในเรื่องของการเมืองในเรื่องของการเมืองด้านแรกเนี่ยเราก็จะพูดถึงเขตแดนนะก็คือการลุกลานดินแดนเพื่อเป็นการขยายอำนาจในการปกครองก็ทำให้ดินแดนเป็นไงใหญ่ขึ้นนะสำหรับคนที่รบชนะส่วนดินแดนที่ถูกลุกลานนะบางดินแดนก็อาจจะล่มสลายไปเลยนึกออกปะนะก็ถูกยึดไปล่มสลายไปนะ ด้านต่อมานะก็คือในเรื่องของระบบการเมืองนะการปกครองก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบใช่ไหมก็คือทางตรงกับทางอ้อมทางตรงก็คือรัฐที่จะชนะเนี่ยนะเข้าไปปกครองด้วยตัวเอง นะอันนี้คือทางตรงส่วนแบบอ้อมเนี่ยก็คือการที่รัฐนะที่ชนะเนี่ยให้เมืองเมืองนั้นเนี่ยปกครองด้วยตนเองแต่ว่าถึงเวลาก็ส่งเครื่องราชบรรณาการมาให้อันนี้คือทางอ้อมนะ ต่อมานะก็คือด้านพลเมืองนะพลเมืองรัฐที่ได้รับชัยชนะเนี่ยก็จะมีคนมากขึ้นเพราะกวาดต้อนเอาคนไปส่วนรัฐที่พ่ายแพ้เนี่ยก็จะสูญเสียคนนะหรืออาจจะล่มสลายไปเลยก็ได้และสถานะของคนนะในรัฐที่แพ้ก็จะกลายเป็นเชลยศึกนึกออกไหมนะอันนี้คือผลอันแรกเนาะผลการติดต่อระหว่างตะวันตกกับตะวันออกอันแรกก็คือด้านการเมืองนะ ผลอันที่สองก็คือด้านเศรษฐกิจนะมันก็ทำให้มีการค้าขายนะทำให้คนในแต่ละอารยธรรมอยู่ดีกินดีนะเพราะว่าไปค้าขายแล้วก็ได้เงินไงนึกออกปะแล้วก็การค้าขายเนี่ยทำให้มีการพัฒนาเส้นทางทั้งทางบกและทางทะเลนะแล้วมันก็ทำให้ศิลปะวิทยาการต่างๆเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะอันนี้คือผลด้านที่สองก็คือในด้านระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะผลด้านที่สามนะด้านสุดท้ายนะอ่ะก็คือในด้านสังคมนะก็จะมีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะของโลกตะวันตกกับตะวันออกก็ทำให้โลกเนี่ยมีการพัฒนาในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายระบบการปกครองศาสนาความเชื่อลัทธิประเพณีนะหรือในเรื่องของการแพทย์เทคโนโลยีต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งอาหารก็เช่นกันนะไอสิ่งเหล่านี้มันทำให้ผู้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะแล้วก็มีการผสมผสานกลมกลืนระหว่างชาติพันธุ์ต่างๆเช่นชนชั้นปกครองก็จะสมรสกับรัฐนะอ่าที่เขาเรียกว่าที่อยู่ภายใต้การปกครองอ่ะเพราะว่ารัฐที่แพ้ก็ถ้ามีลูกสาวเนาะก็จะมอบลูกสาวนะเพื่อเป็นเอ่อเครื่องบรรณาการหรือนะเอ่อเพื่อเอ่อถ้าเอาง่ายๆอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าเพื่อไปเจริญสัมพันธไมตรีอ่ะเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยทำไม่ได้หนักหน่วงเท่าไหร่เพราะว่าเฮ้ยมันเป็นรัฐพ่อตากูเว้ยอะไรอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้นึกออกปะกูยกตัวอย่างให้ฟังนะอ่ะมันก็มีการผสมผสานกันถ้าเป็นนะชนสามัญชนคนธรรมดาก็คือพวกทหารนะเมื่อไปรบเนี่ยก็อาจจะไปเจอสาวใช่ไหมไปเจอหญิงสาวรัฐอื่นอย่างเงี้ยนะก็เอ่อรักใคร่ชอบพอกันแต่งงานกันก็เป็นการผสมผสานระหว่างชาติพันธุ์นั่นเองนะสุดท้ายแล้วก็คือการขยายพรมแดนระหว่างกันและกันเนี่ยนะก็จะมีการติดต่อระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยมันทำให้มีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเช่นหนังสือประวัติศาสตร์ของเฮโรโดตัสเนี่ยมันก็ทำให้คนฝั่งตะวันตกเข้าใจฝั่งตะวันออกมากขึ้นนะแล้วก็บันทึกของมาโคโปโรจำได้ไหมในอารยธรรมจีนที่เราบอกว่ามาโคโปโรเนี่ยเป็นพ่อค้าชาวอิตาลีแล้วก็ไปรับนะราชการในสำนักงานของจีนเนี่ยแล้วก็ได้มีการจดบันทึกนะเป็นบันทึกของมาโคโปโรใช่ไหมพอเดินทางไปที่อิตาลีเนี่ยนะไอ้บันทึกของมาโคโปโรเนี่ยนะมันก็เป็นที่รู้จักมันก็เลยทำให้ชาติตะวันตกในยุโรปรู้จักนะประเทศจีนมากขึ้นแล้วก็อยากที่จะมาค้าขายนะกับประเทศจีนนั่นเองนะอันนี้ก็คือความสัมพันธ์นะระหว่างตะวันตกกับตะวันออกนั่นเองนะอันนี้ก็คือสรุปเรื่องราวนะที่ทั้งหมดที่เราเรียนมาใช่ไหมเทอมแรกเราเรียนอารยธรรมตะวันออกใช่ไหมเทอมสองเราเรียนอารยธรรมตะวันตกและนี่แหละเรื่องสุดท้ายนะที่เราเรียนเนี่ยก็คือทำให้รู้ว่าทำไมอ่ะนะ การที่ เรานะมีการติดต่อระหว่างตะวันตกกับตะวันออกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรและเขาไปทางไหนและผลมันเป็นอย่างไรซึ่งครูบอกไว้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะก็จบสำหรับอารยธรรมโบราณนะทั้งทางฝั่งตะวันตกและตะวันออกนั่นเองเนาะโอเคครับสวัสดีครับ